Sorry ass D J.
หัวปีนะคะ เราจะมาหั่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะหั่นนะคะ เทคนิคที่ไม่ให้หัวปีดำนะคะ เราก็จะบีบ มะนาวลงไปในน้ำนะคะ เราจะหั่นหัวปีแช่ไปในนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นหัวปีกันนะคะ ไปแช่ในน้ำค่ะ ไม่ให้หัวปีมันดำนะคะ เราก็จะมะนาวทา ทาทั้งสองด้านเลยนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ
Sorry ass D J. Sorry ass D J. Sorry ass D J. Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำ ยำหัวปีทอดนะคะ ช่วงโควิดแบบนี้ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เราก็มาทำอาหารที่เรา ไปเด็ดมาจากสวนนะคะ หัวปีของเราที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีหัวปีที่เราหั่นซอยเอาไว้นะคะ นาวจ้ะ กุ้งที่เราลวกไว้นะคะ หมูบดค่ะ จะมีต้นหอมที่เราหั่นท่อนไว้นะคะ ต้นขึ้นช่าย มะม่วงสับ หอมแดง พริก ขี้หนู ผงนัวนะคะ น้ำปลา เม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกแล้วนะคะ แล้วก็ผงทอดกรอบนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเราก็แค่เอาน้ำกับน้ำตาลไปละลายให้มันเดือดให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ นิดหน่อยที่เราต้องใช้นะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็เอาหัวปี ผสมกับแป้งทอดกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้านะคะ แล้วเราก็จะนำไปทอดนะคะ ให้กรอบเลยค่ะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอา หัวปี ลงไปทอดนะคะ ทอดให้กรอบเลยนะคะ กับหัวปีนะคะ พยายามคนนะคะ เริ่มกรอบแล้วนะคะ เราก็จะตัก ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เหลืองกรอบเลยนะคะ เราทอดหัวปีเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำน้ำยำกันนะคะ น้ำน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันนะคะ ชิมรสชาติเอา ใครชอบเค็ม ก็เติมได้อีกนะคะ ผงนัวค่ะ แล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วเราก็จะชิมนะคะ เปรี้ยวๆเค็มๆ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะ ชอบเปรี้ยวเลย ชิมรสตามใจชอบของเราเลยนะคะ เราชอบเปรี้ยวชอบเค็ม ใส่ผงนัวลงไป เปรี้ยวซีดซาดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนผสม ใส่พริก ใส่หอมแดง มะม่วงสับนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูบดที่เราลวกไว้นะคะ ใส่กุ้งนะคะ น้ำยำสูตรเด็ดของเราก็น่าทานมากเลยนะคะ ก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ตามด้วยต้นหอมและใบขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แค่นี้น้ำยำสูตรเด็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ น้ำยำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำยำของเรานะคะ ก็ทานคู่กับ หัวปลีทอดนะคะ ทอดกรอบๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำหัวปลีทอดกรอบพร้อมน้ำยำสูตรเด็ดนะคะ